สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องจิ๋วแจ๋วเกษตรตัวน้อย ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม เพื่อรับการแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆ ที่เราจะอัปเดตให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
พี่น้องคะ สวัสดีพี่น้องที่รักทุกๆ ท่านนะคะ จิ๋วแจ๋วเกษตรตัวน้อยพร้อมกับคุณแม่ ในคลิปนี้พาพี่น้องของเฮามาดูผลงานของการปลูกผักกวางตุ้งดอก ผักกระจ้อนดอกบ้านเฮานะคะ พี่น้อง มาเบิ่งว่าเฮาจะทำแบบใด ขายแบบใดนะ มีพี่น้องเม้นถามใต้คลิปว่าเฮาขายแบบใดถึงได้กระป๋องหนึ่งได้ 10,000 บาทค่ะพี่น้อง บางคนก็บ่เชื่อ ถ้าเกิดว่าเฮาขายเป็น แล้วก็ดูแลได้ ขายได้กระป๋องละ 10,000 บาทเลยทีเดียวนะพี่น้อง ภาพที่เห็นอยู่นี่คือน้องจิ๋วแจ๋วเพิ่นรดผักกวางตุ้งดอก เฮาจะปลูกอยู่หลายอย่างด้วยกันนะ บ่ว่าจะเป็นข้าวโพดข้าวเหนียว กวางตุ้งดอก แล้วก็ต้นหอมเฮาก็ปลูกคือกันนะพี่น้อง ปลูกพืชผักผสมผสานกัน แต่ในคลิปนี้มีความรู้ดีๆ เกี่ยวกับผักกระจ้อนดอก คือบ้านเฮาเนี่ย เวลาเฮานำผักกระจ้อนดอกไปขายตามบ้านเฮาเนี่ย เพิ่นจะมักซื้อลวกกินกับน้ำจิ้ม ทำน้ำจิ้มน้ำพริกนะพี่น้อง นึ่งใส่ปลา ในงานในการ เขาจะเป็นการที่ว่าผักชนิดนี้มีความต้องการสูงในตลาด แล้วที่นี่เป็นผักที่ลงทุนหน่อย แต่ได้กำไรหลายเด้พี่น้อง เฮาเอานำไปขายเนี่ย เช้าละ 1,000 บาท แต่เวลาเฮาขายเนี่ย ถ้าเกิดว่าเฮาขึ้นรถของพ่อค้าคนกลาง เฮาจะได้บ่หลายเด้พี่น้อง ได้กิโลกรัมละ 10 บาทแค่นั้นเอง แต่เวลาเฮาเอานำไปขายเองเนี่ย เฮาจะได้กิโลกรัมละ 30 บาทเลยทีเดียว ได้กำไรเยอะค่ะพี่น้อง สำหรับกวางตุ้งดอก ศัตรูพืช ศัตรูของกวางตุ้งดอกก็คือแมงมัดและก็เพลี้ย ก็จะเป็นตัวยาเดียวกันกับพ่นใส่พริกของเฮาตัวนี้นะคะ เฮาต้องฉีดพ่นทุกๆ 3 วันถึงจะเอาอยู่ กวางตุ้งดอกนี่เป็นพืชที่ดูแลง่าย อายุสั้นนำนะพี่น้อง ทำเงินได้เร็วนะ สำหรับตระกูลผักของเฮา อันใดก็สู้กวางตุ้งดอกบ่ได้ อาจจะเป็นเพราะว่าเฮาชำนาญในการปลูกกวางตุ้งดอกก็ได้นะ แต่ว่าตัวอื่นอาจจะมันถนัดไผถนัดมันเนาะพี่น้อง แต่สำหรับกวางตุ้งดอกเนี่ย รู้สึกว่าจะดูแลง่าย ทำเงินได้เร็ว ฟ้าวขาย รีบขาย แล้วก็รีบไถพรวน ปลูกอย่างอื่น เป็นพืชผสมผสานกันต่อไป การขายก็เป็นการที่รู้ตลาดนำนะพี่น้อง ว่าตลาดไหนเขาชอบแบบไหนนะ ถ้าเกิดเฮามัวแต่ปลูก พวกมันสำปะหลัง มันสำปะหลังมันก็อายุปีละหนึ่งครั้งเนาะ บ่มีเงินใช้เด้พี่น้อง เพราะฉะนั้นเฮาต้องแบ่งพื้นที่ไว้ปลูกผักกวางตุ้งด้วยนะคะ นี่แหละค่ะพี่น้องคะ นี่คือการเฮาฉีดพ่นแมงหมัดนะ ถ้าเกิดเฮาฉีดพ่นแมงหมัดบ่ได้ ดอกก็จะบ่มี ถ้าเฮาพ่นแมงหมัดได้ช่วงที่ตั้งแต่แรกเกิด ดอกก็จะทยอยมีแบบนี้นะคะ กวางตุ้งดอกนี่ ถ้าเกิดบ่มีดอกขายบ่ได้เด้พี่น้อง เขาต้องการดอกเยอะนะคะ อายุเก็บเกี่ยวของกวางตุ้งดอกนี้จะอยู่ที่ 1 เดือนพอดีพอดีค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เขาจะทยอยออกดอก เฮาก็ต้องเก็บ ทยอยเก็บออกไป ถ้าเกิดว่ามันออกดอกเยอะ เฮาจะเก็บบ่ทัน การขายไปเลาะขายนำบ้านเลยพี่น้อง ใส่ท้ายมอเตอร์ไซค์ไปขายนำบ้านเลย เดี๋ยวทางเฮาจะมีเคล็ดลับการขายมาให้ดูกันอยู่ช่วงท้ายคลิปว่าเฮาจะขายแบบใดนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงสำคัญที่สุดสำหรับดูแลกวางตุ้งนะ นี่เป็นช่วงอนุบาล นี่ค่ะพี่น้องคะ เฮาจะขายกำละ 10 บาท ในเข่งเนี่ย มีอยู่ 60 มัด เป็นเงิน 600 บาท นี่มัดละ 10 บาทนะพี่น้อง นี่แหละมัดละ 10 บาทที่เฮาขายสดๆเลย เฮาเก็บตอนเช้าเนี่ย ตอนตี 4 ตี 5 นี่เฮาจะออกจากบ้านประมาณ 6 โมงเช้าไปเลยค่ะพี่น้องคะ ตัวนี้เก็บครั้งแรกจะได้อยู่ประมาณ 60 มัด แต่ถ้าเกิดว่าผักเฮาออกเยอะเนี่ย เฮาจะได้อยู่เช้าละ 1,000 บาท ง่ายๆเลยนะพี่น้อง เป็นอาชีพที่อยากแนะนำให้พี่น้องของเฮาได้ทำกัน คือผักกวางตุ้งดอกเก็บทุกวันทุกวัน บางครั้งถ้ามันออกเยอะ เฮาจะเก็บตอนเย็นนำนะคะ นี่แหละค่ะที่เฮานำไปขายเนี่ย เอาผ้ายางรองก้นนำ เพื่อที่จะลมบ่พัด ถ้าลมพัดเนี่ยมันจะเหี่ยว อันนี้เฮาก็จะมัดเอาผ้าขนหนูกบข้างบนนำ แล้วก็มัดไปขายตามหมู่บ้านของเฮา มัดละ 10 บาท 10 บาท ของสดๆเนี่ย ลูกค้าเฮาก็ต้องการอยู่แล้วนะพี่น้อง นี่ ดอกแบบเยอะ อู้ ขายม่วนค่ะพี่น้องคะ ได้เช้าละ นี่ 600 บาทเลยนะ 600 บาท บ่หลายเด้พี่น้อง ลูกค้าเฮาจะฮู้ดีเลย เวลาผักสดกับผักบ่สด ผักตลาดกับผักบ้านเฮาเนี่ย เขาจะแยกแยะออกเลย ถ้าเกิดขายนำกันเนี่ย จะสู้ผักสดแบบออกจากสวนบ่ได้ เพราะว่าผักตลาดกว่าจะมาถึงมือเฮาเนี่ย ต้องผ่านพ่อค้าหลายทอดด้วยกัน แล้วก็เอามามัดขายเนี่ย ได้แค่นิดเดียว แต่เฮาจะมัดใหญ่นะพี่น้อง มัดละ 10 บาทนี่มัดใหญ่ ลวกสองมัดนี่คืออิ่มในครอบครัวเลยนะคะ นี่คือเทคนิคการขายผักกวางตุ้งดอกของเฮานะคะ บางคนก็บ่ฮู้ว่าเฮาจะขายแบบใด บางคนขายบ่เป็น พี่น้องของเฮาต้องขายเป็นนะคะ ยามมื้อเช้าเอาไปขายเลย อย่างน้อยๆ ได้เงินเข้าบ้านเช้าละ 200 ก็ยังดี เช้าละ 200 นี่ตีไปเลยเดือนละ 6,000 บาทเลยทีเดียวนะพี่น้อง 30 วัน วันละ 200 บาท แต่น้องจิ๋วแจ๋วเนี่ย คุณแม่จะไปขายยามมื้อเช้า เก็บยามมื้อเช้าเลยนะพี่น้อง มันจั่งสด บ่ให้เก็บค้างคืนนะคะ การเก็บยามมื้อเช้ามันจะทำให้รสชาติของผักของเฮาเนี่ยหวานกรอบแซ่บนำ ลูกค้าเคยซื้อนำเฮาเพิ่นจะเว้าต่อๆ กันไป พูดต่อๆ กันไปว่าผักของเฮาเนี่ยแซ่บ ผักของเฮาเนี่ยหวาน ในวันข้างหน้าเฮาจะขายดิบขายดีไปเลยนะพี่น้อง ถ้าเกิดมันหลายก็เอาไปที่ตลาด ตลาดประชารัฐ เพราะว่าตลาดประชารัฐทุกมื้อนี้ ตลาดหมู่บ้านของเฮาน่ะจะมีทุกๆ วันตอนยามมื้อแลงนะ นี่คือเฮาเก็บขายแล้วนะพี่น้อง จะเป็นลักษณะนี้ เวลาเก็บเฮาต้อง ถ้าเกิดเฮาเก็บยามมื้อแลง ก็ต้องไปตลาดยามมื้อแลง ก็ต้องรดน้ำก่อน เพื่อที่จะทำให้ผักเฮาสดชื่นนะคะ ถ้าเฮาเก็บยามมื้อเช้าเนี่ย เฮาจะรดน้ำไว้ตอนเย็น ยามมื้อเช้าไปเก็บได้เลย ออกไปขายยามมื้อเช้าทุกเช้าทุกเช้านะพี่น้อง สิ่งสำคัญของกวางตุ้งดอกก็คือ กวางตุ้งดอกต้องมีดอก ถ้าบ่มีดอกขายบ่ได้เด้อพี่น้อง อันนี้คือเคล็ดลับของกวางตุ้งดอก อยากให้พี่น้องของเฮาได้ทำกันง่ายๆ เลยนะพี่น้อง การปลูกพืชอายุสั้นเนี่ย มันจะทำให้เฮาได้รับผลผลิต ได้มีรายได้เข้าบ้านของเฮา ซื้อน้ำปูน้ำปลาให้ลูกให้เต้าไปโรงเรียนนะคะ สำหรับจิ๋วแจ๋วกับคุณแม่เนี่ยจะปลูกกวางตุ้งดอก แล้วก็ปลูกพวกข้าวโพดข้าวเหนียว ผู้ใดที่สนใจเกี่ยวกับการปลูกพืชผักสวนครัว จะขายแบบไหน ให้ดูทางช่องจิ๋วแจ๋วเกษตรตัวน้อย หรือช่องป้าจอยเกษตรหาจีนะคะ พี่น้อง นี่แหละอาชีพของเฮาง่ายๆ เป็นนายตัวเอง ถามว่าจะรวยไหม บ่รวยดอกค่ะพี่น้องคะ แต่ว่ามันจะทำให้เฮาน่ะ มีเงินมีใช้ไม่ขาดมือ ดีกว่าเฮาจะไปกู้หนี้ยืมสินเขามานะคะพี่น้อง นี่เฮาจะทำกำละ 10 บาท 10 บาทเลย เทคนิคของการขายของเฮาก็จะเป็นแบบนี้ ทุกๆ วันเฮาจะเก็บไปขาย และเวลาปลูกเฮาจะปลูกเป็นรุ่นๆ ด้วยกัน โอเคค่ะพี่น้องคะ จิ๋วแจ๋วเกษตรตัวน้อยพร้อมกับคุณแม่ในคลิปนี้ขอลาพี่ลาน้องไปก่อน มาพบมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้า ขอลาพี่ลาน้องไปก่อน โอกาสหน้าพบกันใหม่ ขอบคุณและสวัสดีนะคะ